สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็เป็นเหรียญพิมพ์ทรงจำปีอีกเช่นเคยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นเทวสถิต หรือว่าเรียกว่าย้อนยุค สี่ห้า นั่นเองนะครับผมก็ เป็นเหรียญที่หลวงพ่ออิฏฐ์ท่านสร้างแล้วก็มอบให้กับพระวิหารเทวสถิตที่จังหวัดนครปฐมนะครับผมก็เป็น พระวิหารที่อยู่ในมูลนิธิสภาราเชนนะครับ เพื่อที่จะไปทำประโยชน์ให้กับสังคมนั่นเองนะครับผมก็เหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็น หนึ่งในชุด ลงยาสีประจำวันเกิดนะครับที่มีทั้งหมดแปดเหรียญด้วยกันนะครับอันนี้เป็นลงยาสีแดงนะครับผม อันนี้เป็นกล่องภายนอกเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามภายในกันนะครับผม ก็เป็นสีแดงนะครับก็ ดูแค่นี้ก็สวยทะลุถุงเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ถุงที่มาก็จะเป็นถุงซิปแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเก็บมาจากกล่องก็จะเป็นถุงซิปแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมสังเกตไหมครับลงยาสีแดงเป็นไงครับ ไม่ผิดหวังนะครับมีความสวยงามมากๆนะครับผมอันนี้ลงยาสีแดงนะครับ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับหลายๆท่านก็น่าจะคิดประมาณนี้นะครับนี่นะครับสวยงามสวยงามสมคำล่ำลือจริงๆนะครับสำหรับสีแดงนะครับผม มีความสวยงาม อันนี้เราดูผิวเผินเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกับจำปีสี่ห้านะครับแต่ถ้าเอาเหรียญมาเทียบกันก็ จะรู้ว่ามันจะใหญ่กว่าจำปีสี่ห้านิดนึงนะครับผมแล้วก็ส่วนหูเหรียญด้านบนนะครับคือจุดที่ต่างกันนะครับหูเหรียญจะมีความหนากว่านะครับ ส่วนใบหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับจะ ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ ตรงเส้นคอตรงนี้นะครับก็จะมีความใกล้เคียงเพราะว่าเส้นก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับแล้วก็ใบหน้าก็ใกล้เคียงแล้วก็ จมูก จมูกจะค่อนข้างโด่ง นะครับจมูกจะโด่งขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญลงยามันก็จะ <coughs> สีจะสะท้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ชุดแต่งกายต่างๆลักษณะท่ายืนก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับแต่ตรงชายแคงจะแตกต่างเพราะว่าชายแคงรุ่นหกสามนี่ปลายแคงจะแหลมแล้วก็ยาวกว่านะครับผม คือจุดที่แตกต่างนะครับ นี่นะครับลงยาสีแดง สวยมากๆนะครับผมก็ สำหรับวัตถุประสงค์ในการสร้างก็ชัดเจนนะครับเป็นเมตตาของหลวงพ่อนะครับที่จะ ช่วยเหลือสังคมนะครับต่อไปโดยให้ มูลนิธิสภาราเชนนะครับผม แล้วเหรียญนี้ที่ ตัวเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากจะเป็นย้อนยุคสี่ห้าแล้วพิธีพุทธาภิเษก ถึงห้าวาระด้วยกันเนี่ยคือต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าวาระแรกนะครับก็พุทธาภิเษกพร้อมกับ รุ่นเจริญสุขหกสามนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีหกสามนี้นะครับผมแล้วก็วาระที่สองก็ ในพิธีเดียวกับ รุ่นจำปีปลดหนี้นั่นเองนะครับก็คือในพิธีเททองหล่อพระพุทธชินราชนะครับก็เป็นพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งที่หลายๆท่านทราบกันดีนะครับแล้วก็วาระที่สามนะครับก็ เดือนสิงหาคมนะครับ ก็พิธีพุทธาภิเษกนะครับ พระไพศพนะครับ ก็ อยู่ในพิธีนั้นด้วยนะครับ ก็เข้าร่วมพิธีนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ วาระที่สี่นะครับ ก็ พุทธาภิเษกพร้อมกับรุ่นจำปีบุญอีสานวาระสุดท้ายนะครับ ก็เดือนตุลาคมนะครับผม แล้วก็วาระที่ห้านะครับ ก็ที่พระวิหารเทวสถิตนะครับ จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับ ผมก็ ถือได้ว่าเป็นสุดยอดนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเดียวสำหรับปีหกสามที่พุทธาภิเษกถึงห้าวาระอย่างนี้นะครับผม ก็ถือได้ว่าสุดจริงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ถ้าเราดูนะครับ โดยรวมนะครับ จะมีความใกล้เคียงกับจำปีสี่ห้านะครับ การวางตัวอักษรนะครับ ใกล้เคียงกัน แต่จุดที่แตกต่างกันก็คือ เอาตัวอักษรที่เขียนลงไปนะครับ ด้านบนระบุเลยนะครับว่า หลวงพ่ออิฐนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ สร้างนะครับ มอบให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเขียนว่า พระวิหารเทวสถิตนครปฐมนะครับ แล้วก็มีพศ ส่วนด้านล่างสุดจะเป็นโค้ดเหรียญนะครับ ด้านล่างสุดล่างพศนะครับ ต่อโค้ด ส่วนเป็นโค้ดเหลงตรงนี้นะครับ ก็เป็นโค้ดเหลงตัวเล็กๆ อยู่ใต้ยันพุทธสอนตรงนี้นะครับ ตัวเล็กๆ ก็โค้ดจะแตกต่างจากจำปีสี่ห้ารุ่นแรกนะครับผม นี่นะครับ แตกต่าง นี่นะครับ ก็เป็นกระไหล่ทองนะครับ ก็จะมีความเงางามเป็นสีทองทองแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผิวเหรียญก็จะเรียบนะครับ แล้วก็ขอบเหรียญ ขอบเหรียญ ทั้งซ้ายขวาแล้วก็รอบด้านตรงนี้นะครับ ก็จะมีความใกล้เคียงกัน ก็คือการทำบล็อกที่สวยงามนะครับผม ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ส่วนตรงขอบเหรียญนะครับ ก็เป็นการตัดขอบที่ตรงนะครับ ตรงเลยนะครับ ก็คือบล็อกล่างกับบล็อกบนตัดตรงกัน ก็คือตัดแล้วก็เนื้อก็จะขาดเลยนะครับ ไม่ต้องมาเจียตกแต่งทีหลังนะครับ ก็คือตัดแล้วบล็อกขาดเลยนะครับ อันนี้ถือว่าตัดคมอยู่นะครับ แต่ว่าบางเหรียญอาจจะมีเบอร์ยื่นนิดๆก็ อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าจากการปั๊มเหรียญที่จำนวนมากนะครับ ก็จะทำให้เกิดความสึก ของแม่พิมพ์นะครับ ก็จะทำให้มีเบอร์ยื่นนะครับ แต่เหรียญนี้ถือว่าคมมากๆ ไม่มีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นลงยาแดงนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เงา วิบวับวิบวับแบบนี้เลยนะครับผมก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่พุทธาภิเษกได้ หลายวาระมากๆนะครับ แล้วก็ชนวนนะครับ ก็จะเป็น ชนวนของปีสี่ห้าแล้วก็เป็นชนวนของ รุ่นแสยิดนะครับ ก็คือเป็นรุ่นห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญหลวงพ่ออิฐที่กำลัง โด่งดังอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็มาเป็นชนวนใน รุ่น เทวสถิตนี้ด้วยนะครับ ผมก็ทำให้มีชนวนทั้งปีสี่ห้าทั้งรุ่นแสยิดก็ถือว่า เข้มขลังไม่ธรรมดานะครับผม ช่วงนี้ก็ พระเพิ่งออกมานะครับ ก็ราคายังไม่แรงก็ท่านใดที่ กำลังเช่าหาบูชาอยากได้นะครับ ก็สามารถ เช่าหาบูชากันได้นะครับ จาก พี่น้องนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ ในกลุ่มนะครับ สามารถแบ่งปันกันได้นะครับ ผมก็เช่าหาบูชาก็ดูราคากันนะครับ ว่าตกลงราคาตกลงกันได้ก็สามารถเช่าหาบูชากันได้ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผม ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า ทุกท่านที่มีการเช่าเหรียญก็คือเงินนั้นก็ ทำบุญเข้ากับวัดอยู่แล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น อะไรที่สุดยอดนะครับ ใครบูชาไปก็ถือว่าทำบุญนะครับ ผม ก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ ผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็อยากจะแนะนำทุกท่านให้ มีติดกันไว้นะครับ ผมเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องมารู้สึกเสียดายในภายหลังนะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันรับชมกันจนจบคลิปนะครับ วันนี้ก็เอาเหรียญสีแดงสวยๆมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยว อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้นะครับผม เพื่อต้อง เพื่อที่จะสามารถชมคลิปใหม่ๆได้ก่อนใครนะครับ ผมก็จะเอาสีอะไรมาให้ดูกันก็โปรดติดตามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ